ไอ้เม้งก็เสร็จแล้วเนี่ย
คุณทำอะไรครับ
เอ๊ะมันมาด้วยปลา
ปิ้งปลา
ปิ้งปลา
ปลาอะไรครับ
ปลาหมอ
อ๋อปลาหมอ ทำอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
โอ้ เดี๋ยวรอมันสุกก่อนเนาะใช่ไหม
ครับ
อืม
ปลาหมอ
ตรงหนังได้ฟอง
ปู
มันปูต้องคนทำเป็นเนาะ
ไหม
เดี๋ยวค่อยใส่รอแป๊บนึง
โอ้ครับ คุณพ่อปิ้งอะไรนี้เสร็จแล้วปิ้งอะไรต่อ
เดี๋ยวค่อยปิ้งตอนนี้ปิ้งปลาให้สุกก่อน ไฟมันแรงไปเอาขี้เถ้าใส่ ใส่อีกใส่อีก
เอ
ตรงเนี้ยตรงนี้ตรงนี้นี่ ตรงตรง นี่ตรงที่ไฟมันลุกอ่ะโอเค ใส่ไปอีกเนี่ยตรงเนี้ย ใช่
ปลา
อุ่นที่เนี่ยพอยัง ยังมันต้องให้ขี้เถ้าไฟไม่ลุก ไฟมันแรงไป
ใส่ใส่
เอาเอาขี้เถ้าใส่ตรงนี้
เท้าใส่อีกคูณ
แต่ตรงที่พ่อชี้เนี่ย
ใส่ต้องใส่แดงๆอ่ะ
อืม ตรงนี้ตรงนี้
อะไรสองอย่างอ่ะสองที่ก็ได้ อ่า โอ้ยคนย่าง
พ่อมันขึ้นข้าว
ใส่ใส่ตรงนี้คูณนี่นี่คูณใส่ตรงนี้
ผมใช้แค่คิวอ่ะ พ่อไปล้างมือก่อนครับ
ครับผมไปเลยครับ
อย่าไป
ใช่ สาโรจน์เผาปลาอยู่ ใช่อยู่กับปูนอ่ะปูนดูงูอยู่ งูในโทรศัพท์ คุยกันเรา
ไม่จับไม่จับไม่จับ
พ่อมาดูปลาดาพูนแค่พ่อ พ่อครับ
ครับ
มาดูปลาดาพูน
ปลาอะไร
ปลาหมอ
พูนสุกยัง ปลาสุกยัง
ถูกแล้ว
สุกบางส่วน
ถูกบางส่วน
เหลือกี่ตัวไม่สุกนับสิ
เออหนึ่ง สองสามสี่
ทั้งหมดกี่ตัวที่ไม่สุก สี่ตัวใช่ไหม โอเคครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวสุกแล้วครับเดี๋ยวเราจะใส่จานใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะใส่ปลาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
จับเลยครับ
ชึบ
เออ
ชึบถือดีๆครับถือจานตรงๆครับ
พ่อนี้มาในแบบเนี้ย
โอเคครับ
พ่อพ่อมาใหม่มันดับแล้ว
หมดแล้วครับ โอเคถือจานหน่อยครับถือจานปลามาให้พ่อดูหน่อยสิครับ โอ้โห เป็นไงครับมันหอมไหม
สอง
น่าทานไหม โอเคครับ แค่นี้นะครับบ๊ายบาย